ตึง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  โอเค รับมา แสงวาบ ไปวิ่งได้ พับกิว สิบเก้านาที ได้อยู่ มั้ง <laughs> โอเค ส่วนบัฟกิน คงเอาแค่เลือด กับ damage พอละ ไปเลย เอาสามสิบเอ็ดไปก่อน สามสิบห้ามัน ไม่ต่างกันหรอก สามสิบเอ็ดกับสามสิบห้า ต้องสามสิบหกถึงจะต่าง อ่าแหลก แหลก แหลก ตั้งนานไม่แหลก ไลฟ์ปุ๊บแหลกเลย เยี่ยม นี่สินะ ตั้งนานไม่แหลก ไลฟ์ปุ๊บแหลกเลย เย่ เกมดี นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ตั้งหลายวันไม่ค่อยแหลก แล้ววันนี้ทั้งวันก็ไม่แหลก ไลฟ์ปุ๊บแหลกเลย เยี่ยมเกมดี เกมดีชิบหาย <laughs> อุละนาย ดีนะไม่ใช้พลังงานลงแล้ว ถ้าใช้พลังงานลงนี่ มีเจอกันแน่เว็บ ไล่ปุ๊บแหลกปั๊บ เกมเยี่ยมมากเลย มาลุยกันต่อ ส่วนมากที่แหลกจะเห็นตอนช่วงแถวแถวหัวค่ำ ช่วงค่ำอีกแล้ว โอ้มันเล่นไม่ได้อย่างนี้นะ <laughs> เล่นยังไงอะ เล่นไม่ได้เลย โอ้แหลกๆแบบนี้โดน เดี๋ยวบอกนะว่าโดนแอบแอดภาษาอีก มันมีถ้าเป็นช่วงที่เล่นเกม Where Winds Meet อะ ช่วงที่แหลกๆก็คือเครื่องมันแอบแอดภาษาให้ หาทางแก้ไปแล้วนะ ก็ยังกลับมาแอบแอดให้เหมือนเดิม หรือไงมีใครแหลกกันไหมครับ หรือว่าแหลกแต่ผมคนเดียว ใช่แน่นะ อยู่ดีๆก็ได้ภาษาเพิ่มอย่างเงี้ย โอ้ยเล่นไม่ได้ เล่นได้ก็แย่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อน ปิดไลฟ์แล้วเปิดเครื่องใหม่ อาจจะโดนแอบแอดภาษา